ทิ้งขยะในอุทยานมีความผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติพศ 2562 เอ๊ะพรบนี่เขียนผิดหรือเปล่าคะปกติเห็นมันต้องพอจุดรอจุดบอจุดอะค่ะ
อ๋อไม่ผิดครับพรบเขียนแบบนี้ครับตามสมัยนิยมซึ่งถ้าพรบตัวนี้เป็นพรบตัวที่ออกใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นพรืบสมัยก่อนเนี่ยเราจะนิยมใช้พอพานจุดรอเรือจุดบอยไม้จุด
อ ม ค่ะ
ครับเนื่องจาก ตามสมัยนิยมสมัยนี้ก็เลยเขียนพรบจุด
อ๋อถ้าพรบป่าไม้นี่ก็ยังพอจุดรอจุดบอจุดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะ
ครับ
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศ 2562 มีโทษสูงสุด
ครับ
จำคุก5ปีหรือปรับ 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
500,000 บาทเลยเหรอคะ
ครับ500,000 บาทเลยครับตามพรบใหม่
อ
ครับผมื
ม โอเคความรู้ใหม่ด้วย
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ